นะมันเรียนไม่ได้ด้วยการอ่านการฟังนะ เราเรียนไม่ได้ด้วยการคิดเอายิ่งคิดเอานี่ยิ่งเลอะเทอะมากขึ้น เรียนได้ด้วยการเห็นเอา เห็น ด้วยญาณทัศนะ ไม่ใช่เห็นด้วยตา อย่างเรารู้สึกร่างกายเราเนี่ยลองหลับตาเราสิลองหลับตานะทุกคน รู้สึกไหมร่างกายนั่งอยู่ เนี่ยลองพยักหน้าสิรู้สึกไหมร่างกายพยักหน้า เนี่ยเราเห็นด้วยความรู้สึกนะ เราไม่ได้เห็นด้วยตา ความรู้สึกในใจเราก็รู้ด้วยความรู้สึกเหมือนกัน ใจเราสุขใจเราทุกข์ ใจเราเป็นยังไงรู้สึกเอา ไม่ใช่นั่งคิดว่าตอนนี้ใจเราเป็นยังไง อย่างตอนนี้เรารู้สึกร่างกายนั่ง มันแค่รู้สึกไม่ใช่คิดว่าตอนนี้ร่างกายเป็นยังไงตอนนี้ร่างกายนั่งหรือยืนหรือเดินอะไรอย่างเงี้ยอย่างนั้นฟุ้งซ่าน นะ ก็แค่รู้สึกเข้าไปตรงๆเท่านั้นเอง ร่างกายมันนั่งก็รู้ร่างกายมันหายใจก็รู้ ร่างกายมันพยักหน้าก็รู้นะ มันขยับก็รู้มันหายใจก็รู้ แค่รู้สึกรู้สึกไป รู้สึกไปแล้วก็คอยสังเกตนะต่อไปก็จะค่อยยกระดับ ความรับรู้ขึ้นไปอีก ตรงที่เรารู้สึกกายรู้สึกใจนะ เรียกเราระลึกรู้กายระลึกรู้ใจ คือมีสติ สติเป็นตัวระลึกรู้แค่ตัวรู้สึกนั่นแหละ คอยรู้สึกไว้ แล้วต่อไปก็จะเกิดปัญญา รู้ด้วยปัญญา อย่างพวกเราตอนนี้นั่งอยู่ รู้สึกไหมตอนนี้นั่งอยู่ รู้สึกไหมตัวที่นั่งอยู่เนี่ยเป็นของถูกรู้ ร่างกายที่นั่งอยู่เป็นของถูกรู้ ดูลงไปซิใช่ไหม หรือร่างกายเป็นตัวผู้รู้ ถ้างั้นเพี้ยนแล้ว ร่างกายเป็นของถูกรู้ถูกดูอยู่ อะไรที่ถูกรู้ถูกดูไม่ใช่ตัวเราหรอก มองออกไหมร่างกายไม่ใช่ตัวเรา คิดเยอะไป บอกแล้วให้รู้สึกเอาไม่ใช่ให้คิดเอา เวลาปฏิบัติเนี่ยนะเรามีสติระลึกรู้กายระลึกรู้ใจ มีสติคอยรู้ไป มีใจตั้งมั่น เป็นคนดู งั้นมันจะเกิดผู้รู้กับสิ่งที่ถูกรู้แยกออกจากกัน ลองขยับมือซิลองขยับมือนะ รู้สึกไหม ร่างกายที่เคลื่อนไหวมันถูกรู้ มันถูกรู้นะ อย่าไปบิดเบือนตัวรู้ให้มันแข็งแข็งเครียดเครียดนะ ตัวรู้ก็เป็นปกติ ตัวรู้ธรรมดานี่เองรู้สึกไปธรรมดา เนี่ยรู้สึกไหมร่างกายที่ขยับอยู่ไม่ใช่ตัวเรา ไปฝึกนะค่อยๆฝึก ทีแรกก็แค่ฝึกรู้สึก รู้สึกร่างกายรู้สึกถึงความมีอยู่ของร่างกาย ต่อมาก็ค่อยๆเห็น ให้ร่างกายที่เรารู้สึกอยู่เนี่ยมันเป็นของถูกรู้ถูกดูนะ ใจที่เป็นคนรู้คนดูอยู่ต่างหาก แต่อย่าไปหาตัวใจที่เป็นผู้รู้ ไม่ต้องเที่ยวค้นคว้าว่าตัวผู้รู้มันอยู่ตรงไหน แค่เห็น ว่าร่างกายมันถูกรู้นะ ขั้นแรกสุด มีสติ รู้ถึงความมีอยู่ของร่างกาย ต่อมาก็เห็นร่างกายเป็นของถูกรู้ถูกดู ถ้าเห็นอย่างนี้ได้ไม่นานมันจะเห็นร่างกายนี้ไม่ใช่ตัวเรา จะเห็นได้เอง พูดเท่าไหร่ก็ไม่เข้าใจ ต้องลงมือทำ งั้นธรรมะเรียนไม่ได้ด้วยกันฟัง แล้วทำไมหลวงพ่อพูดได้เยอะแยะหลวงพ่อภาวนา ครูบาอาจารย์สอน อ่านพระไตรปิฎกอะไรเงี้ย แล้วก็เอาไปภาวนา มันก็เห็น ร่างกายมันยืนเดินนั่งนอนเห็นร่างกายหายใจเข้าร่างกายหายใจออก แค่เห็น ก็ต่อมาเราก็เห็นร่างกายมันถูกรู้ถูกดู ต่อไปมันจะเห็นร่างกายไม่ใช่เรา ไม่ฝึกซ้อม ไม่มีวันเห็นหรอก มันก็จะหลงผิดเรื่อยๆว่าร่างกายคือตัวเรา